และแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับ ดี วี Visa นะครับ หรือว่า Green Card Lotto นะครับ ที่หลายๆ คนเฝ้าคอย มาถึงแล้วนะครับ วันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะ เรามาดูกันว่าจะปัง หรือจะแป๊กนะครับ เข้ามาดูที่หน้านี้เลยครับอของ ยู เอส Department of State นะครับผม ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการนะ มีเว็บไซต์เดียวนะ ถ้าเว็บอื่นก็คือหลอกนะครับ ก็กดไปที่ Check Status เลยนะครับในที่นี้ก็คือกรอกไปแล้วนะครับ เรามาลุ้นผลกัน เดี๋ยวขอปิดข้อมูลส่วนตัวไว้ก่อนนะสำหรับข้อมูลการกรอกก็จะมี confirmation number แล้วก็นามสกุลที่เรากรอกไปแล้วก็ปีเกิดนะครับ เสร็จแล้วก็กด check status เลยนะครับผม เรามาดูผลกัน ดึงดึงดึงอ่าคุณคือผู้ไม่ถูกเลือกอ่าปีนี้พวกเราไม่เป็นผู้ถูกเลือกนะครับ ก็ปีถัดไปก็สมัครใหม่ได้นะครับ ผมสมัครได้ทุกปีถ้าเกณฑ์ของคุณถึงนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ เอาใหม่เนาะสู้ๆนะครับ American Dream ของเรา <laughs> ถ้าชอบกดไลค์และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเราต่อไปนะครับ บาย.